สวัสดีครับ พบกับดุ๊กนะครับกับช่อง KNOW Name ครับ วันนี้ดุ๊กมากับรถตู้ VIP นั่นก็คือ Volkswagen caravelle นะครับ คันนี้เป็น รถดีเซลนะ 2.0 ดีเซล เกียร์ DSG ราคาพิเศษ 549,000 บาท 549,000 บาท ได้รถยุโรป เครื่องดีเซล ประหยัดน้ำมัน ไปดูรายละเอียดกันดีกว่าครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครับผมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันคาราเวลคันนี้เป็นรถปี 2010 นะครับ เครื่องดีเซล 2,000 แรงม้าประมาณ 177 นะฮะ facelift แล้วก็คือจะได้โคมไฟหน้าเป็นโคมคู่ฝังอยู่แบบนี้นะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้ คันนี้รถสีเงินนะครับ พอดีอยู่กลางแดดมันอาจจะดูขาวๆหน่อย คันนี้สีเงินนะครับ สีบอนเงิน เป็นรถมือเดียวด้วยนะฮะอ้าว ด้านข้าง ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านข้างนะครับ แบบนี้นะ ล้อเดิม นะครับ มากับยาง 235 55 ขอบ 17 บอกเลยว่า ใครจะมาซื้อต้องเปลี่ยนยางนะครับ ต้องเปลี่ยนยางนะ เราคันนี้เราขายตามสภาพแบบนี้นะฮะ ประตูสไลด์ไฟฟ้า 2 ด้าน โห สบายจะตายนะครับ นี่เปิดก็แค่นี้เอง นะครับนะปิดแล้วก็แค่ไปจับที่ตรง มือจับนะ ดึงหนึ่งที ด้วยความที่พอเป็นดีเซลใช่ไหมมันก็ประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ก็เห็นใหญ่ๆแบบนี้ body หนัก 2 ตัน มันก็ยังทำได้นะ 12 โลลิตรต่างจังหวัดนะครับ มาดูด้านหลังกัน ด้านหลังเราก็จะเห็นแบช สัญลักษณ์คาราเวล แล้วก็ด้านขวา จะเป็น สัญลักษณ์ TDI TDI ของโฟล์กเนี่ย มันมาจากความหมายคำว่า Turbo Direct Injection นะครับ บอกเผื่อไว้ไหนลองดูฝาท้ายสิว่าเป็นยังไงบ้าง ปึ๊บเปิดขึ้นมา ที่เก็บของก็ยังพอมีให้นะ มองในมุมมองจากด้านหลัง นะ เป็นรถ7ที่นั่ง เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะฮะว่าเป็นยังไงบ้างครับ มาดูในส่วนของที่นั่งคนขับกันก่อน ด้านขวาก็จะเป็นปุ่มปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ทั้งบานซ้ายและขวาเนาะพร้อมทั้งล็อกรถและปลดล็อก ตรงนี้ก็จะเป็น ปุ่มไฟหน้านะครับ ไฟหรี่ไฟใหญ่ ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลังนะครับ เจ้านี้ก็จะเป็นปุ่มปรับระดับความสูงไฟหน้านะฮะ แล้วก็ความเข้มของไฟหน้าปัด อ่ะ เดี๋ยวลองสตาร์ทกันนะครับ ขึ้นมานั่งในส่วนของที่นั่งคนขับกันแล้วนะครับ เบาะคนขับก็ ปรับได้นะครับ เป็นแบบ manual นะ กุญแจเป็นลักษณะนี้ ล็อกรถ เปิดประตูซ้ายขวา ปิดด้วยนะครับ ได้ทั้งเปิดและปิดแล้วก็ปลดล็อกนะฮะ กุญแจเป็นแบบ jackknife นะครับ ก็ขอเสียบและสตาร์ทก่อนละกันนะฮะ พวงมาลัยก็จะมีแอร์แบ็กนะครับ คู่หน้ามีแอร์แบ็กให้นะฮะ แล้วก็หน้าปัดเป็นแบบเข็ม นะครับ โดยปกติ ดูเลขไมล์คันนี้ไมล์107,155นะครับ ก็รถปี 10 ไมล์ไม่เยอะนะ ใช้คำว่าค่อนข้างน้อยเลยแหละ แล้วเจ้าของมือเดียวด้วย สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของ เปิดปิดประตูนะฮะ เกียร์ DSG ก็คือของ โฟล์คเนี่ยเขาใช้เป็นเกียร์คลัตช์คู่เนาะ6 speed นะครับก็มีโหมดสปอร์ตให้ด้วย นะฮะ ตามปกติรถยุโรปนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายมือ ปัดน้ำฝนอยู่ขวามือนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เกี่ยวกับแอร์ต่างๆนะครับ ก็แอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ข้างหลังก็มีแยก ทีหนึ่งนะฮะ ช่องเก็บของ ก็ใช้คำว่าใหญ่พอสมควร และด้านล่างก็จะมีที่เหน็บเอกสารให้ นะครับ ถือว่า โอเคแหละ ก็นั่งสบายเบาะเป็นหนังนะฮะ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่ม partition ก็คือกระจกกั้นด้านหลังอ่ะครับ ฟึบเดี๋ยวปิดให้ดู เป็นแบบนี้นะครับ พอกดขึ้นมาเขาจะขึ้นมาแบบนี้ ให้ความเป็นส่วนตัวระหว่างผู้ขับกับคนนั่งด้านหลังนะครับ โอเค คีย์ของเจ้าโฟล์คตู้มันอยู่ที่ข้างหลัง เดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันดีกว่า เปิดมานะครับ เราก็จะเห็นนี่มือจับเผื่อขึ้นยากนะฮะ ก็ปึ๊บโหนขึ้นมาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวปิดประตูก่อน ประตูไฟฟ้า ใช้งานง่ายนั่งสบายนะครับ นี่ปิดละ เขาก็จะมี เบาะเสริมแต่ส่วนใหญ่ใช้วางเท้านะครับ เลื่อนเข้าออกได้แบบนี้เลย ปึ๊บปรับไฟฟ้านะครับมา ใช้งานง่าย มีทีวีนะครับเครื่องเล่นอยู่ตรงกลางนะครับถ้าสมมติว่าเราเปิดเขาก็จะลงมานะฮะ ลักษณะนี้ปึ๊บ โอ้ สบายสุดๆจริงๆนะครับ ปิดก่อน มันจะสั่งงานผ่าน รีโมทเครื่องเสียงอัลพายตรงนี้นะครับ ตัวเบาะเนี่ยก็ปรับไฟฟ้านะครับแผงปรับอยู่ข้างเบาะนะฮะ ที่นั่ง ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น walk through ก็เดินเข้าเดินออกง่ายๆสบายๆยิ่งนั่งหลังสุดนี่ยิ่งสบายนะครับ ลองดูสิ นะฮะ ดุกไม่พูดถึงเรื่องที่วางเท้านะเพราะยังไงมันก็เหลือแบบทุกที่นั่งนะฮะ มีม่านให้นะครับ ปึ๊บเป็นแมนนวลนะก็ขึ้นมาเกี่ยวข้างบน ลักษณะนี้ นะฮะ ก็มีม่านให้เนี่ยทั้ง4บานเลยนะครับ นั่งสบายสุดๆอ้าวแอร์ด้วยอ่ะ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะไม่เย็น นะครับ ก็เป็นดิจิตอลบ้านไหนหารถ ไซส์ใหญ่เดินทาง ถ้ามีคนขับด้วยก็จะดีมากโอ้ใหญ่กว้างฟังก์ชันทุกอย่างดีราคา549เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกต่างหากนะครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครครับผม ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดเจ้า caravelle 2.0 tdi ปี 10 คันนี้นะครับออปชั่นเต็มๆเนาะตกแต่งแบบ VIP มีม่านมีเบาะไฟฟ้าโอ้สารพัดมาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างเจ้านี่เนี่ยก็แน่นอนครับรถใหญ่เนาะก็ทั้งครอบครัวขนาดใหญ่ผู้บริหารนะครับ ที่อยากได้ ภาพลักษณ์ที่ดูดีแบบรถยุโรปความปลอดภัยแบบรถยุโรปในราคาที่ ก็รถญี่ปุ่นอ่ะ 549,000 เนี่ย ถือว่าถูกมากนะครับผมยังไม่พอนะเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มอย่างที่ดุ๊กบอกไปสนใจยังไงติดต่อเข้ามานะครับตามลิงก์ไลน์ด้านล่างตาม QR code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดครับผมโทรมาน้องแจมน้องเบียร์รอรับสายอยู่นะฮะ ครับ รถคันเดิมถ้าไม่ได้ใช้อยาก turn เราก็รับนะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับฝากติดตามด้วยสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง KNOW Name นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน KNOW Name กันด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวแล้วครับ สวัสดีครับ